เอาแอปเปิลเขียวกับแดงใช่ไหม
เราก็เลือกคุยกันว่าเราจะทำเป็นแอปเปิล compote จะหั่นแอปเปิลเป็นชิ้นเล็ก
ๆคือนะถามพี่สารว่าจะปอกเปลือกแอปเปิลไหม
ๆทำ compote จริงมันไม่ต้องปอกเปลือกก็ได้นะ
ไม่ต้องเลยใช่ไหมเออ
ใช่มันเสียเวลา
เราก็โอเคก็ทำเลย
ผักกับไก่ สันครับ
ครับผม
กำลังทำอะไรอยู่ครับ
กำลังหั่นแอปเปิลก็เดี๋ยวจะเอาลงไปทำเป็น compote ครับเชฟ
คุณแน่ใจเหรอครับ แอปเปิลไม่ปอกเปลือก
เออเดี๋ยวกะว่าจะทำให้มันให้มันนิ่มอะฮะ
คุณแน่ใจนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแก้ไขค่ะเชฟ
แก้ไขครับเชฟ
แนทคุณเป็นหัวหน้าทีม
ค่ะ
อย่าทำให้ทีมล่มนะครับ
ได้ค่ะเชฟ
ข้าวโพดเร็วกว่าเปลี่ยนละ
อ่ะทำเอาไปล้างก่อนนะ เราว่าเราคิดน้อยไป เพราะว่าเราตั้งใจจะ save เวลา เราก็โอเคงั้นต้องเปลี่ยน อ่ะอันนี้ทำอะไรทำยังไงบ้างนะ
เขาตอบเชฟไม่ได้เขาแค่พูดว่าหนูจะแก้ไขแต่เขาไม่พูดกับทีมว่าจะแก้ไขยังไงเขาแค่โอเคเปลี่ยนเลย
เดี๋ยวฝานแล้วเดี๋ยวต้มเลยต้มกับนมต้มกับครีม
ใช่ใช่
ตอนนี้เวลาผ่านไปแล้วห้าสิบนาทีเหลืออีกหนึ่งชั่วโมงสิบนาทีเท่านั้นพายของคุณต้องพร้อมเข้าอบแล้วครับได้ยินไหมครับ
ครับเชฟ
นี่หมดแล้วใช่ปะ
เออเหลืออีกแบบนึงเอาไปก่อนเอาไปก่อน
ขณะที่เวลาในการทำอาหารลดน้อยลงเรื่อยๆแต่ฝั่งทีมสีแดงกลับต้องเปลี่ยนเมนูพายของหวานกลางคันเพราะเขาไม่สามารถคำนวณวัตถุดิบได้ตั้งแต่ต้น
ตอนนี้ข้าวโพดเรามีแค่นี้นะตอนนี้เออ
มันไม่มีแล้วเหรอ
ไส้พายเราเปลี่ยนละจากแอปเปิล compote เปลี่ยนเป็นไส้ข้าวโพดแต่ว่ามันไม่พอกับที่เราต้องเสิร์ฟ
จะทำอะไรถ้างั้น
นั่นอะไรกล้วยไหมกล้วยคาราเมลกล้วย
เออคาราเมลกล้วย
ก็เลยคุยกันว่าเราจะทำเพิ่มอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นกล้วย
ทุกคนเดี๋ยวเอากล้วยสไลด์วางแล้วเอาคาราเมลราดไม่ต้องไม่ต้องเข้าไป top แล้วเสียเวลา
โอเค
อ่าเขาเปลี่ยนแอปเปิลเป็นข้าวโพด แล้วกล้วยมาจากไหนผมก็งง
เตอร์ครับ
ครับเชฟ
ตอนนี้ไส้พายของหวานของคุณเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วเหรอตอนแรกเป็นแอปเปิลตอนนี้เปลี่ยนเป็นอะไรครับ
เป็นกล้วยครับเชฟ
แนทเกิดอะไรขึ้นครับ
เอ่อตอนแรกจะเปลี่ยนเป็นข้าวโพดค่ะแล้วข้าวโพดไม่พอทีนี้ก็จะทำคาราเมลกล้วยค่ะ
ตอนแรกคุณจะเป็นแอปเปิลตอนนี้เปลี่ยนเป็นข้าวโพด
ใช่ค่ะแล้วทีนี้ปริมาณข้าวโพดมันไม่พอ
ตอนนี้จะมาเปลี่ยนเป็นกล้วยอีก
ค่ะ
แล้วคุณได้คำนวณหรือเปล่า
ยังไม่ได้คำนวณ
กล้วยต้องใช้กี่โล
ไม่ทราบค่ะเชฟเดี๋ยวคำนวณค่ะ
อย่าทำให้พวกเราขายหน้านะครับ
ค่ะเชฟตอนนี้มีกล้วยเท่าไหร่
ประมาณนี้พี่
ด้วยความที่งานใครงานมันเขาจ่ายให้แล้วเราก็ไม่ได้คุยกันต่อมากเท่าที่ควร
เอากล้วยไปทำคาราเมลก่อนไหม
เราจะไปทำคาราเมลใช่ป่ะพี่
ทำคาราเมล
มันก็เละดิ จะทำกล้วยคาราเมลแล้วผมก็แบบแล้วจะให้ผมมาสไลด์บางทำไมวะ
ไม่ถ้าทำคาราเมลผมจะได้สับแบบไม่ไม่
ไม่ต้องสับสวยแล้วเพราะว่า
โอเคโอเคโอเค
ใส่คาราเมลอ่ะเออ
ทีมสีแดงนะครับการจัดการเวลาในค่อนข้างที่น่าเป็นห่วงเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเขาจะทำพายแอปเปิลกับคัสตาร์ดแต่ตอนนี้เนี่ยเขามาเปลี่ยนเป็นข้าวโพดบวกกับกล้วย
แล้วอีกอย่างนะครับทีมสีแดงเนี่ยเพิ่งจะรีดแป้งครับต้องใช้เวลาอีกนานพอสมควรเลยกว่าจะเอาเข้าเตาอบได้ครบครับผมคิดว่าเขาจะโดนสีน้ำเงินทิ้งห่างไปไกลเลยครับ
ถ้าว่าทำอย่างนี้มันไม่ทันเราพับอย่างนี้เลยเร็วกว่า
ใช่พับแบบนี้เร็วกว่า
พับอย่างนี้เร็วกว่า
เออพับแบบนี้ดีกว่า
เหลือเวลาอีกเพียง สามสิบ นาที พวกคุณต้องเตรียมพายทั้งหมด สี่ร้อยสอง ชิ้น ให้พร้อมเสิร์ฟ ได้ยินไหมคะ
ได้ยินค่ะเชฟ
ค่ะเชฟ
นี่ครับ
ค่ะ
เหลืออีกครึ่งชั่วโมง
ตอนนี้กำลังช่วยกันทำไส้แล้วค่ะ แล้วก็พยายามรีดแป้งให้เร็วที่สุดค่ะ
ไส้ตอนนี้ต้องทำเสร็จแล้ว ตอนนี้มีอย่างเดียวก็คือว่าอบทุกอย่าง
คือวันนี้คำนวณเวลาผิด คำนวณวัตถุดิบผิด คำนวณขั้นตอนอะไรหลาย ๆ อย่างผิด
ก็ตุ้มๆต่อมๆแล้วแหละ ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่าอ่ะ
ตอนนี้สีแดงอยู่ในเตาเนี่ยได้ประมาณแค่เพียง หนึ่งร้อย ชิ้นเท่านั้นเอง
อ้าว
ไม่น่าจะทันสำหรับ สี่ร้อยสอง ชิ้น
วาตู้นี้เสร็จแล้ว
ครับพี่
เขายังมีเวลาอีก สามสิบ นาที
ครับ
ระหว่างที่ผู้ร่วมงานทยอยเข้ามา เราก็ต้องมารอลุ้นว่าเขาจะอบได้ทันไหม
สรุปไส้พอปะ
พอเหลือเหลือรถกำลังจะเข้ามาแล้วอ่ะเราก็พยายามหาวิธีแล้วก็แบบช่วยกันให้มันเร็วที่สุดเพราะว่าของเรามันได้น้อยอยู่รวมพลังกันแล้วก็ช่วยกันให้มันเร็วที่สุดเท่าที่ทำได้
เอาให้ได้มากที่สุดเข้าไปในตู้ก่อนแล้วกัน
Haley Konya, H group.